เรื่องนี้มาจากคุณเปิ้ล คุณเปิ้ลเล่าว่าก่อนหน้านี้เราเป็นคนไม่เชื่อเรื่องเบญจเพส คิดว่ามันก็แค่ตัวเลขตัวเลขหนึ่งในชีวิตของเรา เราเคยมีพฤติกรรมแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง คือเวลาเดินทางไปไหน หากผ่านวัดจะเห็นร้านขายพวงหรีดหรือดอกไม้ต่างๆ ที่ใช้ประกอบพิธีศพ ในใจก็คิดว่าถ้าเป็นงานของเรา เราจะเลือกอันนี้ เราชอบอันนี้ เป็นต้น และอีกอย่างคือชอบถ่ายรูป และก็อัดรูปไว้ คิดว่าถ้ารูปงานศพเราต้องเป็นรูปแบบนี้ แบบนี้ อยากให้รูปหน้างานออกมาสวยๆ ไม่รู้ไปได้ความคิดบ้าๆแบบนี้มาได้ยังไง จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีที่เราจะอายุครบ ยี่สิบห้า คุณพ่อเราก็ชวนให้ไปทำบุญรับอายุเบญจเพสที่วัดแถวสมุทรสาคร เพราะลักษณะองค์พระพุทธรูปเป็นปางประจำวันเกิดของเรา คุณพ่อชวนเราไปวันพุธและนัดกันว่าวันเสาร์ที่จะถึงจะไปทำบุญกัน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในวันถัดมาวันพฤหัสโดยปกติคุณพ่อจะมารับเราที่ทำงานทุกวัน แต่วันนั้นท่านหยุดงาน เราจึงต้องกลับบ้านเอง หลังจากเลิกงาน คืนนั้นมีอุปสรรคในการเดินทางมากมาย เช่น ฝนตก รถเมล์ที่จะขึ้นก็ไม่มาสักที รอนานมาก ประจวบกับต้องแข่งกับเวลา เพราะต้องไปต่อรถตู้ที่อนุสาวรีย์ไปรังสิตอีก ถ้าหากไม่ไปตอนนี้ก็จะไม่มีรถต่อกลับบ้าน เราจึงตัดสินใจโบกแท็กซี่ไปอนุสาวรีย์เพื่อความรวดเร็ว โบกคันแรกกำลังจะขึ้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแซงขึ้นรถไปหน้าตาเฉยจนได้ขึ้นก็คันที่สอง ขณะที่ขึ้นเราก็คุยโทรศัพท์กับคุณพ่อเพื่อนัดรับเราเข้าบ้านหลังจากลงรถตู้ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หลังจากที่เราวางสาย คนขับแท็กซี่เบรกรถอย่างกระทันหัน จนหน้าเราทิ่ม พอเงยหน้าขึ้นมา คนขับก็กระโดดข้ามมาจากด้านหน้า พร้อมกับใช้มีดปลายแหลม ยาวประมาณหนึ่งฟุต แทงเข้ามาที่หน้าอกด้านขวาของเรา ด้วยความตกใจ เราก้มไปดูที่หน้าอกขวาของเรา มีดมันเสียบทะลุเข้าไป เรายังถามคนขับว่าพี่ทำหนูทำไม แต่เหมือนมันไม่ฟังอะไร ตะคอกกลับมาว่าอย่าร้อง มันพยายามกดตัวเราลงไป แล้วดึงมีดออกมาจากหน้าอกด้านขวา แล้วแทงเข้ามาที่กลางอกอีกครั้ง แต่โชคดีโดนพระแตก และอีกครั้งที่หน้าอกด้านซ้าย เข้าไปอย่างจัง เราตกใจมาก เหมือนตัวเองจะขาดสติไปชั่วขณะ ตอนนั้นเราเห็นภาพเสมือนเป็นลางบอกเหตุว่า ถ้าหากเราออกจากรถคันนี้ไปไม่ได้ คนขับจะพาเราไปทิ้งที่แม่น้ำ และเราก็จะจมน้ำตาย พอได้สติเราพยายามดิ้นรนทุกวิถีทาง เพื่อออกไปจากรถให้ได้ มีดที่ปัดอกซ้าย นึกว่ามันคือหัวใจ คนขับพยายามกดมีดแล้วคว้านให้มีดมันยิ่งลึกหมายเอาชีวิตแต่เราไม่ยอมเราเอามือกำคมมีดไว้เพื่อหวังไม่ให้โดนหัวใจแผลที่มือระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ข้างซ้ายฉีกขาดคล้ายกับเวลาเราปอกกล้วยเลยหลังจากนั้นก็พยายามเปิดประตูเพื่อหนีออกไปช่วงเวลานั้นมันเร็วมากหันไปเจอประตูรถจึงปล่อยมือจากมีดคว้าที่ประตูแต่คนขับแท็กซี่ก็ดึงปิดอีกเราพยายามอยู่ สองถึงสาม ครั้งจนได้จังหวะเราเปิดประตูได้กว้างแล้วหมุนตัวกลิ้งตกลงมาจากรถพร้อมร้องเรียกให้คนช่วยส่วนคนขับก็เสียหลักเกือบตกรถมาด้วยกันแต่เขาก็รีบกลับไปนั่งแต่เขาก็รีบกลับไปนั่งขับรถหนีรอดไปได้กลางถนนที่รถผ่านไปมาเบี่ยงรถหนีเราฝนก็ตกร้องขอความช่วยเหลือก็มีแต่คนยืนดูเราต้องหอบร่างโชกเลือดเข้าริมฟุตบาทก้มลงมองหน้าอกเห็นเป็นโพรงลึกหายใจก็มีเสียงลมพร้อมเลือดที่พุ่งออกมาตรงนั้นเราเห็นเพียงแต่ต้นไทรต้นใหญ่มีรากยาวเต็มพื้นพร้อมผ้าสีผูกกลางลำต้นนึกในใจว่าหากไม่มีคนช่วยเราคงต้องเป็นผีเฝ้าต้นไม้นี้แน่ๆทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งร้องเรียกเราว่าน้องๆเป็นอะไรโดนอะไรมาพร้อมกับอุ้มเราขึ้นรถไปส่งที่โรงพยาบาลทันทีภาพที่ออกมาจากห้องฉุกเฉินครั้งแรกอันนี้น้องชายเล่าให้ฟังเพราะเราไม่รู้ตัวบอกว่าเราดิ้นทุรนทุรายและตัวซีดเขียวเนื่องจากเสียเลือดมากช่วงเวลานั้นได้ยินแต่เสียงแม่ที่ร้องเรียกชื่อเราตลอดทำให้เราพอได้สติกลับมาแต่อาการยังไม่ปลอดภัยเกิดภาวะปอดรั่วจึงโดนเข็นเข้าห้องผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมปอดที่เสียหายอีกรอบหนึ่งคราวนี้หรือผ่าตัดใหญ่เลยในห้อง ไอ ซี ยู เหมือนเราได้ฝันเห็นคุณปู่ที่เสียไปก่อนหน้านี้ท่านยิ้มให้เราและเดินเข้าไปในบ้านสีขาวหลังใหญ่ท่านไม่ได้เรียกเราแต่เราวิ่งตามท่านเข้าไปแต่ว่าเราหาท่านไม่เจอจนเรารู้สึกตัวตื่นมาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู พร้อมกับสายยางและอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆระโยงระยางเต็มไปหมดคนที่เห็นสภาพเราต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รอดแน่ๆแต่นี่เหมือนปาฏิหาริย์ให้เรากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งมีเรื่องแปลกๆคือตอนที่เราหนีออกจากแท็กซี่แล้วคลานเข้าไปฟุตบาทที่เราได้เห็นต้นไทรต้นใหญ่มีผ้าสามสีผูกตอนนั้นเรายังนึกว่าหากไม่มีคนช่วยเราคงได้เป็นผีเฝ้าต้นไม้นี้แน่ๆมันมาหลอนตรงที่ว่าเวลามีคนถามสถานที่เกิดเหตุเราก็จะบอกว่าเป็นต้นไทร ใหญ่ริมถนน แต่ทุกคนก็บอกว่ามันไม่มีต้นไทรที่ว่าในบริเวณนั้นไม่มีแม้แต่ต้นไม้ตรงจุดที่เกิดเหตุเลยด้วยซ้ำ หลังจากที่เรารักษาตัวหาย ก็กลับไปดู ไปถามคนละแวกนั้น ปรากฏว่าไม่เคยมีต้นไม้ดังกล่าวอยู่แถวนั้นเลยจริงๆ ประสบการณ์เฉียดตายครั้งนี้ทำให้เราคิดได้ว่าชีวิตคนเรานั้นไม่แน่นอน จะเกิดอะไรขึ้นกับเราเมื่อไหร่ ไม่มีทางรู้ได้เลย ดังนั้นทำความดีดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ไม่มีคำว่าเดี๋ยวก่อนสำหรับเราอีกแล้ว อยากทำอะไรเพื่อความสุขโดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น ทำเลย เพราะถ้าไม่มีวันนี้ พรุ่งนี้เราก็ไม่รู้จะมีโอกาสทำอีกหรือเปล่า ต่อมาจับคนร้ายได้ในอาทิตย์ถัดมา มันรับสารภาพ ศาลจึงตัดสินให้ลงโทษ จำคุกตลอดชีวิต เหลือ ยี่สิบห้า ปี และปรับ ห้าหมื่น บาท แต่บาดแผลที่เราได้รับทั้งร่างกาย แผลหน้าอกซ้ายลึก สิบสาม เซน หน้าอกด้านขวา แปด เซน คมมีดทะลุปอดทั้งสองข้าง ทะลุหลอดลม ปลายหัวใจ รักษาตัวโดยเปิดผ่าตัดเปิดช่องอก ใส่สายยาง ระบายเลือด ห้า เส้น มันเป็นอะไรที่ทรมานสุดๆ กว่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้ ใช้เวลา สองถึงสาม ปี ทางใจต้องพบจิตแพทย์ เพื่อบำบัดจิต ต้องฝึกหายใจ ฝึกเดินใหม่ เหมือนเด็กเลย สงสารพ่อแม่ที่ต้องมาดูแล เพราะช่วงนั้นเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม่ต้องออกจากงานเพื่อมาดูแลเรา แผลเป็นที่เต็มไปหมด ส่วนคนร้ายไม่ต้องพูดถึง มันไม่รับผิดชอบอะไรเลย เรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวของคุณดีม คุณดีมเล่าว่าอยากจะมาเล่าประสบการณ์ตัวเอง ตอนสมัยเรียนมัธยม ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ช่วงเปิดเทอมภาคเรียนที่สอง เราได้ข่าวมาว่าตอนปิดเทอมมีเหตุการณ์น่าสลดเกิดขึ้น ตามที่เราได้ยินมาคือมีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนจบไปเหมือนจะอกหักจากแฟนแล้วเสียใจมาก เขามาผูกคอตายที่โรงเรียน ช่วงเวลาพักกลางวัน เรากับเพื่อนๆในกลุ่มก็ไปจับกลุ่มนั่งเม้าท์มอยกันตามปกติ เพราะไม่ได้เจอกันนาน ศาลายาวเป็นที่ประจำของพวกเรา คือตึกที่เราอยู่เป็นตึกของนักเรียนชั้นมสาม และข้างๆตึกจะมีศาลายาว เรากับเพื่อนนั่งอยู่ติดเสาศาลาเลย แล้วเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งก็เปิดประเด็นเรื่องที่พี่ผูกคอตายขึ้นมา เราก็ถามมันว่าแล้วรู้หรือเปล่าว่าพี่เขาผูกคอตายที่ไหน มันก็บอกมึงลองเงยหน้าดูดิ เราก็เงยหน้ามอง แวบแรกแอบตกใจ เพราะมันมีคือเสาของศาลาอยู่ตรงกับที่เรานั่งอยู่พอดี จากนั้นเราก็ไปถามครูที่รู้ข่าว ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริง ตรงนั้นจริงๆ ต่อมาก็เริ่มเห็นขวดน้ำแดงมาวางบ้าง แต่ครูก็บอกว่าที่ตรงนั้นยังนั่งได้อยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกลัวอะไร แล้วทีนี้วันหนึ่งเรากับเพื่อนๆ ก็ยังไปนั่งตรงตำแหน่งเดิม เพราะเป็นที่ประจำ นั่งเมาท์มอย นั่งทำการบ้านเรื่อย แล้วจู่ๆ ตอนนั้นเราก็เกิดคิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ปากมันก็โพล่งออกมาว่า พวกมึงว่าความรู้สึกตอนผูกคอตาย มันจะเป็นยังไงวะ จะทรมานมากไหม เราพูดเป็นเชิงถามกับเพื่อนๆในกลุ่ม เพื่อนมันก็ตอบมาแบบกวนๆ ทำนองว่าไม่รู้ดิ ก็ไม่เคย อะไรแบบนั้น หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านตามปกติ พอตกดึกคืนนั้นเราก็เจอ คือเราอาบน้ำเสร็จปิดไฟเข้านอน ชาร์จมือถือไว้ข้างๆหมอน เราเคลิ้มหลับไปสักพัก ก็รู้สึกแปลบที่คอขึ้นมา เหมือนมีอะไรรัดแน่นๆ จนเราหายใจไม่ออก คือเจ็บที่คอแบบทรมานมากๆ เราร้องไห้เรียกแม่อยู่สักพัก จนแม่เปิดประตูเข้ามาเปิดไฟ แม่บอกภาพที่แม่เห็นคือ เราดิ้นทุรนทุรายพยายามจะแกะอะไรออกจากคอ จนแม่เรามาแกะมือเราออก ถึงเห็นว่าเป็นสายชาร์จมือถือพันคอเราอยู่ แบบว่าสายหลุดจากมือถือ และอะแดปเตอร์มาพันอยู่ที่คอ มันพันแบบแน่น จนคอเป็นรอยแดง เป็นจ้ำเลือด ซึ่งเราก็ชาร์จมือถือแบบนี้ปกติ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ คืนนี้สายมันรัดคอเราแน่นขนาดนี้ได้ยังไง ผิดปกติมากๆ เราตกใจสุดขีด พยายามคิดทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะเป็นเหตุบังเอิญ หรือเป็นสิ่งที่เราพูดไว้ที่ศาลากันแน่ คืนนั้นเราเลยให้แม่มานอนข้างๆ จนเช้า เช้ามาที่โรงเรียนเรามาเล่าทั้งหมดให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเราพูดเหมือนไปลบหลู่รุ่นพี่คนนั้น เขาเลยมาทำให้เรารู้สึกว่าทรมานแค่ไหน เราเลยไปไหว้และขอขมารุ่นพี่คนนั้นที่ปากพล่อยไป จากนั้นก็ไม่เจออะไรอีกเลย แล้วเราก็ไม่เคยปากไวอีกเลย